ลองหลับตา นึกถึงภาพประเทศไทยเมื่อร้อยกว่าปีก่อน สมัยที่กรุงเทพยังถูกเรียกว่าบางกอก เมืองที่ชีวิตผูกพันอยู่กับสายน้ำ คลองเล็กคลองน้อยเป็นเหมือนถนนหนทาง เสียงพายกระทบน้ำ เสียงพูดคุยค้าขายริมตลิ่ง มันคือชีวิตประจำวันของผู้คนในย่านชานเมืองอย่างพระโขนง ที่นี่ไม่ได้มีตึกสูงระฟ้า ไม่มีแสงสีนีออน มีแต่บ้านเรือนไทยไม้สักหลังคาจั่วแหลม ตั้งเรียงรายอยู่ริมน้ำ ล้อมรอบด้วยสวนผลไม้ บรรยากาศมันดูเรียบง่าย สงบสุข และในชุมชนเล็กๆแห่งนี้แหละ คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวความรัก ที่จะกลายเป็นตำนานสุดสะพรึง ที่เล่าขานกันไม่รู้จบ ณ บ้านริมคลองหลังหนึ่ง มีหญิงสาวงามสครานนางหนึ่งอาศัยอยู่ ผิวพรรณผุดผ่อง ผมดำยาวสลวย รอยยิ้มของเธอ ว่ากันว่าทำให้โลกทั้งใบสว่างไสวได้เลยทีเดียว เธอชื่อ นาค นางนาคเป็นลูกสาวชาวสวนธรรมดาธรรมดา แต่ความงามและความดีของเธอ เป็นที่เลื่องลือไปทั่วคุ้งน้ำ หนุ่มๆหลายคนหมายปอง อยากจะได้มาเป็นคู่ครอง แต่หัวใจของนางนาคไม่เคยเผื่อแผ่ให้ใครอื่น เพราะมันถูกครอบครองโดยชายหนุ่มคนหนึ่งไปหมดสิ้นแล้ว ชายหนุ่มรูปร่างกำยำ ผิวเข้ม หน้าตาคมคาย ชื่อของเขาคือ มาก ไอ้มาก หนุ่มพระโขนงด้วยกันนี่แหละ ทั้งคู่รักกัน รักกันมากจริงๆ ชนิดที่ว่า ตัวติดกันตลอด ไปไหนมาไหนด้วยกัน ช่วยกันทำมาหากิน สายตาที่มองกัน มันเต็มไปด้วยความรักความผูกพันที่ลึกซึ้ง จนชาวบ้านแถวนั้น ต่างก็รับรู้ได้ถึงความรักอันดูดดื่มของคนทั้งคู่ พวกเขาใช้ชีวิตสามีภรรยา สร้างครอบครัวเล็กๆที่อบอุ่น อยู่ที่เรือนริมคลองพระโขนงนั่นเอง ความสุขมักจะอยู่กับเราไม่นาน เหมือนเป็นสัจธรรมของชีวิต ในยุคสมัยนั้น บ้านเมืองยังมีการศึกสงครามอยู่เนืองๆ ชายฉกรรจ์ทุกคน มีหน้าที่ต้องรับใช้บ้านเมือง และแล้ววันหนึ่ง หมายเกณฑ์ก็มาถึงหน้าบ้านของมาก มากต้องถูกเกณฑ์ไปเป็นทหาร ต้องเดินทางจากบ้าน จากเมียรัก ไปสู่สนามรบที่ห่างไกล การจากลาครั้งนั้น มันบีบคั้นหัวใจเหลือเกิน ยิ่งไปกว่านั้น ตอนที่มากต้องไป นางนาคกำลังตั้งท้องอ่อนๆ ลูกคนแรกของพวกเขา กำลังจะถือกำเนิดขึ้นมา แต่พ่อ กลับไม่ได้อยู่เคียงข้าง นาคกอดมาก ร้องไห้จนน้ำตาแทบเป็นสายเลือด มากเองก็ใจจะขาด แต่หน้าที่ก็คือหน้าที่ เขาได้แต่ปลอบใจเมียรัก สัญญาแล้วสัญญาเล่า ว่าจะปกป้องตัวเองให้ดีที่สุด จะรีบกลับมาหา กลับมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตา พ่อแม่ลูก นาคเฝ้ารอ ทุกวัน เธอจะมายืนรออยู่ที่ท่าน้ำหน้าบ้าน มองไปยังทิศที่มากจากไป สวดมนต์ภาวนา ขอให้สามีปลอดภัย และกลับมาเร็ววัน ท้องของเธอก็เริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ตามเวลาที่ผ่านไป แต่การอยู่ตัวคนเดียว ในสภาพที่อุ้มท้อง มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ความเหงา ความกังวล มันกัดกินหัวใจทุกวัน และแล้ว วันที่นาคเจ็บท้องคลอดก็มาถึง มันเป็นค่ำคืนที่พายุฝนโหมกระหน่ำ ฟ้าคำรามลั่น เหมือนเป็นลางบอกเหตุร้าย การคลอดเป็นไปด้วยความยากลำบากอย่างที่สุด ไม่มีหมอสมัยใหม่ มีเพียงหมอตำแย ที่พยายามช่วยอย่างสุดความสามารถ แต่สุดท้าย โชคชะตาก็โหดร้ายเกินไป ด้วยเหตุสุดวิสัยบางอย่าง อาจจะตกเลือด หรือคลอดไม่ออก ทั้งนาคและลูกน้อยในครรภ์ก็สิ้นใจลงพร้อมกัน ในคืนที่มืดมิดและน่าสะพรึงกลัวนั้นเอง การตายแบบนี้ คนโบราณเขาถือ เรียกว่าตายทั้งกลม เป็นการตายที่เหี้ยน และน่ากลัวที่สุดอย่างหนึ่ง ข่าวการตายของนางนาคแพร่สะพัดไปอย่างรวดเร็ว สร้างความสะเทือนใจให้กับชาวบ้านอย่างมาก ผู้หญิงสาวสวย นิสัยดี กำลังจะมีชีวิตครอบครัวที่สมบูรณ์ กลับต้องมาจบชีวิตลงอย่างน่าอนาถ พิธีศพถูกจัดขึ้นตามมีตามเกิด แต่ตามความเชื่อโบราณ ศพที่ตายทั้งกลม มักจะไม่เผา แต่จะนำไปฝัง เพราะเชื่อว่าวิญญาณจะยังผูกพัน และอาฆาตแรง และดูเหมือน ความเชื่อนั้นจะเป็นจริง แม้ร่างจะถูกฝังดินไปแล้ว แต่ดวงจิตของนางนาคที่เต็มไปด้วยความรัก ความห่วงหา ความผูกพันอันแรงกล้าที่มีต่อมาก มันไม่ได้ดับสลายไปด้วย วิญญาณของนาง ยังคงวงเวียน กลับมายังเรือนรักริมคลอง สถานที่ที่มีความทรงจำมากมายกับสามี นางยังคงรอ รอมากกลับมา โดยไม่รู้เลยว่า ตนเองนั้น ได้ตายจากโลกนี้ไปแล้ว เรื่องราวแปลกประหลาด ค่อยๆเกิดขึ้นในละแวกบ้านของนางนาค ตอนแรกๆ ก็เป็นแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆ เสียงเหมือนมีคนเดินอยู่บนเรือนในตอนกลางคืน ทั้งๆที่บ้านถูกปิดตายไปแล้ว ข้าวของบางอย่างถูกย้ายที่ไปเอง ชาวบ้านที่อยู่ใกล้ๆ เริ่มได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้สะอึกสะอื้น โหยหวน มากับสายลมในยามดึกสงัด บางคืน มีคนพายเรือผ่านหน้าบ้านร้าง ก็เห็นเงาตะคุ่มตุ่มของผู้หญิงผมยาว ยืนอุ้มเด็กทารก อยู่ที่ชานเรือน จ้องมองมาด้วยแววตาที่ว่างเปล่า ข่าวลือหนาหูขึ้นเรื่อยๆ จากเสียงกระซิบ กลายเป็นเสียงพูดคุยอย่างเปิดเผย ผีแม่นาค ออกอาละวาดแล้ว ความหวาดกลัว เริ่มแผ่ปกคลุมไปทั่วคุ้งน้ำพระโขนง จากที่เคยคึกคัก กลายเป็นเงียบสงัดเมื่อตะวันตกดิน ไม่มีใครกล้าเฉียดกรายเข้าใกล้บ้านร้างของนางนาคอีก โดยเฉพาะในเวลากลางคืน ว่ากันว่า วิญญาณของแม่นาคไม่ได้แค่วงเวียนอยู่เฉยๆ แต่ยังแสดงอิทธิฤทธิ์ปกป้องทรัพย์สิน และอาณาเขตของตนเอง ใครที่คิดจะมาขโมยของ หรือพูดจาจาบจ้วง ลบหลู่ ก็มักจะเจอดี บ้างก็เห็นภาพน่ากลัวจนจับไข้หัวโกรน บ้างก็เจ็บป่วยโดยหาสาเหตุไม่ได้ ยิ่งมีคนพยายามจะไปบอกข่าว หรือส่งข่าวเรื่องการตายของนาค
ให้ไปถึงหูของมากที่สนามรบ ก็ยิ่งเจออุปสรรค เจอเรื่องร้ายๆจนไม่มีใครกล้าคิดจะทำอีก เหมือนแม่นาค ไม่ต้องการให้มากรู้ความจริง ต้องการให้เขากลับมา แล้วอยู่ด้วยกันเหมือนเดิม ตลอดไป เวลาผ่านไปหลายเดือน หรืออาจจะเป็นปี สงครามก็จบลง มารอดชีวิตกลับมาได้ เนื้อตัวอาจจะมีบาดแผลจากการรบบ้าง แต่หัวใจของเขา มันพองโต เต้นระโร ด้วยความคิดถึงเมียรักและลูกน้อย เขาเดินทางรอนแรมกลับบ้าน ภาพของนาค รอยยิ้มของเธอ มันอยู่ในห้วงคำนึงตลอดเวลา เมื่อมาถึงพระโขนง บรรยากาศมันดูแปลกๆไป ผู้คนมองเขาด้วยสายตาที่เหมือนอยากจะพูดอะไรบางอย่าง แต่ก็ไม่มีใครพูดออกมา มากไม่ได้สนใจ ใจเขามันจดจ่ออยู่ที่บ้าน และแล้ว เขาก็เห็น นาค เมียรักของเขา ยืนรออยู่ที่ท่าน้ำ อุ้มลูกน้อยอยู่ในอ้อมแขน รอยยิ้มที่เขาคิดถึง มันยังคงงดงามเหมือนเดิม มากพุ่งเข้าไปกอดนาคและลูก ด้วยความดีใจสุดขีด น้ำตาแห่งความสุขไหลอาบแก้ม เขาไม่ทันได้สังเกตเห็น ความเย็นยะเยือกที่แผ่ออกมาจากร่างของนาค หรือแววตาที่ดูเศร้าสร้อยผิดปกติ
หรือความเงียบงันผิดวิสัยของทารกในอ้อมแขน ความรัก และความเหนื่อยล้าจากการเดินทาง มันบดบังทุกสิ่ง เขากลับมาอยู่บ้าน ใช้ชีวิตกับนาคและลูก เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทุกอย่างดูเหมือนจะกลับมาเป็นปกติสุข แต่ความสุขจอมปลอม มันอยู่ได้ไม่นานหรอก เพื่อนสนิทบางคนของมาก พยายามจะส่งสัญญาณเตือน พูดจาอ้อมๆ แต่มากก็ไม่เชื่อคิดว่าเพื่อนอิจฉา หรือไม่ก็หูฝาดไปเอง เขาเชื่อมั่นในความรัก เชื่อในสิ่งที่ตาเห็น เขาเห็นนาคอยู่ตรงหน้า ทำกับข้าวให้กิน ดูแลบ้าน ดูแลลูก มันจะเป็นผีไปได้อย่างไร จนกระทั่ง วันแห่งความจริงมาถึง วันที่เปลี่ยนชีวิตของมากไปตลอดกาล เป็นช่วงบ่ายแก่ๆ มากกำลังนั่งสานตะกร้าอยู่ใต้ถุนเรือน ส่วนนาคกำลังง่วนอยู่กับการตำน้ำพริกอยู่บนบ้าน เสียงสากกระทบครกดังเป็นจังหวะ ทันใดนั้นเอง นาคก็ทำลูกมะนาว ที่วางอยู่ข้างๆครก หลุดมือ ลูกมะนาวกลิ้ง ตกลงไปตามร่องกระดาน หล่นตุ๊บลงไปที่พื้นดินใต้ถุน ไม่ไกลจากที่มากนั่งอยู่ โดยสัญชาตญาณ หรือเพราะความเคยชิน หรือเพราะความเป็นผี ที่ไม่ต้องกังวลเรื่องกายภาพ แทนที่จะเดินลงบันไดมาเก็บ นากกลับทำในสิ่งที่เหนือธรรมชาติ นางยื่นแขนขวา ยาววววลงมาจากช่องว่างบนพื้นเรือน มือซีดๆนั้น เอื้อมลงมา คว้ามับที่ลูกมะนาว แล้วก็ดึงกลับขึ้นไป อย่างรวดเร็ว ภาพนั้นมันเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตามาก ชัดเจน เต็มสองตา แขนของเมียรักที่ยืดยาวลงมา ผิดมนุษย์มานา วินาทีนั้น โลกทั้งใบของมากเหมือนหยุดหมุน ความเย็นเฉียบแล่นว่าไปทั้งตัว ภาพเหตุการณ์แปลกๆ คำพูดของเพื่อน ข่าวลือต่างๆ มันประดังเข้ามาในหัว ปะติดปะต่อกัน จนกลายเป็นความจริงอันน่าสะพรึงกลัว นาคเมียรักของเขา ตายไปแล้ว คนที่อยู่กับเขาตอนนี้ คือ ผี มากตัวสั่นเทา แต่สัญชาตญาณการเอาตัวรอดบอกให้เขาต้องนิ่ง เขาแสร้งทำเป็นไม่เห็น ก้มหน้าก้มตาสานตะกร้าต่อไป แต่ในใจ มันเต้นรัวเหมือนจะหลุดออกมา เขารอ รอจนกระทั่งค่ำ รอจนผีแม่นาคเข้านอน และคิดว่าเขาหลับไปแล้ว มากจึงค่อยๆ ย่องหนีออกจากบ้าน อย่างเงียบเชียบที่สุด ตำนานเล่าว่า มากวิ่งหนีแบบไม่คิดชีวิต ไปซ่อนตัวอยู่ในดงต้นหนาด พืชที่มีความเชื่อกันว่า ภูตผีปีศาจเกรงกลัว ไม่กล้าเข้าใกล้ ผีแม่นาครู้สึกตัวตื่นขึ้นมา ไม่พบสามีอยู่ข้างกาย ก็รู้ทันทีว่าความจริงแตกแล้ว นางโกรธมาก เสียใจ และผิดหวัง ออกตามหามาก กรีดร้องเรียกชื่อสามี เสียงโหยหวนบาดลึกไปถึงหัวใจ แต่เมื่อมาถึงดงหนาด นางก็เข้าไปไม่ได้ ทำได้เพียงวงเวียนอยู่รอบๆ ด้วยความแค้น มากอาศัยจังหวะที่ผีแม่นาคเผลอหนีต่อไปยังที่ปลอดภัยที่สุดที่คิดออก นั่นคือ วัด เขาวิ่งไปจนถึงวัดมหาบุตร เล่าเรื่องทั้งหมดให้พระสงฆ์ฟัง พระเณรทั้งวัดต่างตกใจ และพยายามหาทางช่วยเหลือ มีการสวดมนต์ ทำพิธีไล่ผี แต่ดูเหมือนว่าฤทธิเดชของผีแม่นาค ที่เกิดจากความรัก ความแค้น และการตายทั้งกลม มันกล้าแกร่งเกินกว่าที่พระธรรมดาจะต้านทานได้ ยิ่งมีการพยายามช่วยเหลือมาก ผีแม่นาคก็ยิ่งอาละวาดหนักขึ้น ไม่ใช่แค่กับมาก แต่กับชาวบ้านทั้งพระโขนง ใครที่ขัดขวาง หรือให้ที่พักพิงกับมาก ก็จะถูกหลอกหลอน ถูกรังควาน จนอยู่ไม่เป็นสุข ความเฮี้ยนของนาง กลายเป็นที่กล่าวขวัญไปทั่วบางกอก จนกระทั่ง เรื่องนี้ดังไปถึงหูของพระเถระรูปหนึ่ง ผู้มีญาณสมาบัติสูงส่ง มีเมตตาธรรม และเป็นที่เคารพนับถืออย่างกว้างขวาง ท่านคือ สมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี แห่งวัดระฆังโฆสิตารามวรมหาวิหาร เมื่อท่านทราบเรื่องความเดือดร้อนของชาวบ้าน และเรื่องราวอันน่าสงสารของนางนาค ท่านจึงตัดสินใจเดินทางมายังพระโขนง เพื่อโปรดวิญญาณดวงนี้ การเผชิญหน้าระหว่างสมเด็จโต กับวิญญาณแม่นาค ไม่ใช่การต่อสู้ด้วยอาคม แต่เป็นการสนทนาธรรม สมเด็จโต ด้วยความเมตตา ได้เทศนาสั่งสอน ชี้ให้เห็นถึงกฎแห่งกรรม วัฏสงสาร ความไม่เที่ยงของสังขาร และโทษของการยึดมั่นถือมั่น ท่านอธิบายว่า ความรักที่แท้จริง คือการปรารถนาให้คนที่เรารักมีความสุข แม้ว่าเราจะไม่ได้อยู่กับเขาก็ตาม การกักขังตัวเอง และรังควานผู้อื่น ไม่ใช่หนทางแห่งความสุข ด้วยบารมีธรรม และเหตุผลที่ลึกซึ้ง ในที่สุด ดวงจิตที่เต็มไปด้วยความทุกข์ของแม่นาค ก็เริ่มคลายจากความยึดติด นางเข้าใจในสัจธรรม ยอมรับความจริง และด้วยความเคารพในองค์สมเด็จโต นางจึงยอมที่จะไปสู่สุคติ แต่โดยดี แต่เพื่อความแน่ใจ และเพื่อป้องกันไม่ให้วิญญาณส่วนที่อาจจะยังหลงเหลือ หรือมีความอาฆาตอยู่ กลับมาสร้างปัญหาได้อีกในอนาคต สมเด็จโตจึงได้ทำพิธี อธิษฐานจิต แล้วทำการเจาะส่วนที่เป็นกะโหลกหน้าผากของร่างแม่นาค ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นศูนย์รวมแห่งพลังจิตและความยึดติด นำมาขัดเกลา ลงอักขระ ทำเป็นปั้นเหน่งเครื่องคาดเอวโบราณ แล้วนำติดตัวท่านไว้ เพื่อควบคุมดวงวิญญาณที่เหลืออยู่ และแผ่เมตตาให้จนกว่าจะหมดสิ้นเวรกรรม ปั้นเหน่งชิ้นนี้ กลายเป็นวัตถุอาถรรพ์ในตำนาน เล่ากันว่า หลังจากสมเด็จโตมรณภาพ ปั้นเหน่งได้ตกทอดไปสู่บุคคลสำคัญหลายท่าน จนสุดท้าย เชื่อกันว่าไปอยู่ในครอบครองของเสด็จเตี่ย กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ และหลังจากนั้นก็ไม่มีใครทราบแน่ชัดว่า ปั้นเหน่งชิ้นนี้ หายไปไหน หรืออยู่ที่ใด กลายเป็นอีกหนึ่งปริศนาที่อยู่คู่กับตำนานแม่นาค เรื่องราวของแม่นาคพระโขนง ก็จบลงด้วยประการฉะนี้ แต่ตำนานมันไม่เคยตายไปจริงๆ มันยังคงถูกเล่า
ถูกสร้างซ้ำในรูปแบบต่างๆ ทั้งหนัง ละคร เพลง และคำบอกเล่า ตอกย้ำถึงความรักอันยิ่งใหญ่ ที่ทรงพลัง แม้กระทั่งความตายก็มิอาจขวางกั้น แต่ในขณะเดียวกัน ก็เตือนใจถึงความน่าสะพรึงกลัว ของแรงอาฆาต และการยึดติด ทุกวันนี้ ที่วัดมหาบุตรศาลแม่นาค ก็ยังคงตั้งตระหง่านอยู่ ผู้คนจากทั่วสารทิศ ยังคงเดินทางไปกราบไหว้ ขอพร บ้างก็ขอโชคลาภ บ้างก็ขอเรื่องความรัก บ้างก็ไปแก้บน สิ่งเหล่านี้มันยืนยันว่า แม่นาค ไม่ใช่เป็นเพียงแค่ผีตนหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ แต่ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของความเชื่อ และวัฒนธรรมไทยไปแล้ว เรื่องราวของเธอจะยังคงถูกส่งต่อ จากรุ่น สู่รุ่น เป็นเครื่องเตือนใจ และเป็นเรื่องเล่าที่ชวนขนหัวลุก ตราบนานเท่านาน